HYUNDAI IONIQ 5 นะครับที่เข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ ก็เป็นรถยนต์ EV นะครับคล้ายๆกับ หนังเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับรถยนต์นะครับ GMC ในเรื่องBack to the Future นะฮะสีจะแนวๆนั้นเลยทีเดียว วิ่งได้ประมาณสัก 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเต็มที่นะฮะชาร์จ 1 ครั้งเต็ม 100% วิ่งได้ 481 กิโลเมตร ยางตรงนี้เนี่ยใช้เฉพาะกับรถ EV นะครับซึ่งก็อาจจะเส้นหนึ่งก็ราคาแพงนิดนึงแต่ชาร์จไฟพิเศษ 350 กิโลวัตต์นะฮะ ชาร์จไฟ 10-80% เนี่ยสามารถที่จะใช้เวลาเพียง 18 นาที สำหรับเบาะนั่งครับคุณผู้ชมครับก็ประทับใจอีกเหมือนกันนะครับสำหรับความละเอียดของการดีไซน์ฮุนไดละเอียดมาก ตอบสนองความต้องการแล้ว คือไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมาย ควบคุมง่ายนะครับพวงมาลัยแม้ว่าจะหน่วงๆไปนิดนึง แต่ว่าแม่นยำพอสมควรครับคุณผู้ชมครับ แล้วผมเชื่อว่าราคานะครับระดับนี้1,600,000 1,700,000 จนถึง 2 ล้านต้นๆสำหรับรุ่นท็อปนะครับก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะทำให้จิตใจว้าวุ่นได้ สวัสดีครับ ทุกคนครับวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ในช่วงของคู่แข่งมอเตอริ่งนะครับสำหรับในส่วนของออฟไลน์และออนไลน์นะครับวันนี้ครับพาคุณผู้ชมมารีวิวครับสำหรับรถยนต์ EV ค่ายเกาหลีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น gen แรกเลยทีเดียวนะครับที่เปิดตัวเข้ามาในบ้านเรานะครับถ้าพูดถึง IONIQ 5 ทุกคนรู้จักแล้วนะครับเพราะว่าเปิดตัวกันไปอย่างเป็นทางการในช่วงของงานมหกรรมยานยนต์นะครับหรือว่า Motor Expo ที่ผ่านมานะฮะราคาเริ่มต้นครับอยู่ที่ 1,699,000 จะแตกต่างยังไงครับสำหรับ EV จีน EV ญี่ปุ่นที่กำลังจะประกอบและผลิตในบ้านเรานะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับ EV ของยุโรปนะฮะสมรรถนะของ EV เกาหลีครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับกับ IONIQ 5 ครับทีนี้เรามาดูครับสำหรับในส่วนของ ระดับ range ราคารุ่นนะครับที่ Hyundai เปิดตัวนะฮะสำหรับ IONIQ ใหม่นะครับ IONIQ 5 ก็คือมีในรุ่นเริ่มต้นครับในรุ่น Premium นะครับราคาอยู่ที่ 1,699,000 นะครับแล้วก็ในรุ่น Exclusive นะครับราคาอยู่ที่ 1,899,000 และในรุ่นท็อปครับก็คือในรุ่น First Edition นะครับอยู่ที่ 2,399,000 ต่างกันยังไงในแต่ละรุ่นนะครับก็คือในเรื่องราวของออปชันแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งภายในนั่นเองนะครับสำหรับในแต่ละรุ่นสำหรับ IONIQ 5 นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันครับ สำหรับสีนะครับในแต่ละรุ่นนะครับก็มีให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็สีดำนะฮะแล้วก็สีที่ผมชอบมากก็คือออกไปในแง่ของตัวบอลเงินนะฮะซึ่งดูแล้วนี่คล้ายๆกับ หนังเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับรถยนต์นะครับ GMC ในเรื่อง Back to the Future นะฮะสีจะแนวๆนั้นเลยทีเดียวนะครับ มาดูถึงสรรพคุณกันนะครับสำหรับ IONIQ 5 นะครับแบตเตอรี่แรงดันสูงสุด 58 กิโลวัตต์อาวนะครับกำลังสูงสุด 170 แรงม้านะฮะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะฮะสามารถเร่งความเร็วครับจาก 0 ถึง 100 นะครับ 8.5 วินาทีนะครับความเร็วสูงสุดครับที่ทำได้เท่าที่ test มานะครับวิ่งจากกรุงเทพมาอยุธยาเนี่ยนะครับผมก็วิ่งได้ประมาณสัก 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเต็มที่นะฮะแล้วก็ความเร็วสูงสุดตามสเปคจะอยู่ที่ 185 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะทางนะครับสำหรับขับเคลื่อนสูงสุดนะครับก็คือชาร์จ 1 ครั้งเต็ม 100% วิ่งได้ 481 กิโลเมตร นะโอเคครับสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะฮะแล้วก็เป็นไปตามมาตรฐาน WLTP นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของรถยนต์ EV อยู่แล้วนะครับ ครับสำหรับดีไซน์ภายนอกครับสำหรับ IONIQ 5 นะครับก็ได้รางวัลครับ World Design Award นะครับในปี 2022 นะฮะสำหรับโฉมนี้เลยนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นโฉมของ 2023 และ 24 ด้วยที่นำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานะครับ รถยนต์พลังงาน 100% ครับสำหรับเครื่องยนต์ EV ที่รายงานให้ทราบไปแล้วนะครับ สำหรับ มีการผสมผสานนะครับในของเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจในการดีไซน์นะครับก็คือ เป็นแรงบันดาลใจมาจากฮุนไดในรุ่นโพนี่นะครับซึ่งก็เข้ากับตัว Parametric Pixel Design นั่นเองครับ มิสเตอร์จิโอริโอครับจากประเทศอิตาลีครับก็ร่วมกับทางฮุนไดที่ประเทศเกาหลีนะครับสำหรับการดีไซน์และก็สร้าง โมเดลตัวนี้ออกมานะครับสำหรับ IONIQ 5 ซึ่งตระกูล IONIQ เนี่ยจะพูดจริงๆนะครับเดี๋ยวจะมีอีกหลายรุ่นและหลายโมเดลทีเดียวที่จะเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานะครับมาดูจุดเด่นกันครับรูปทรงตัว V นะครับสำหรับกระจังหน้านะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นแบบทึบนะครับ ไฟก็จะเป็น LED ที่เห็นอยู่นะฮะและที่เด่นก็คือโลโก้ฮุนไดและที่สำคัญตรงนี้ครับจะเป็น จุดนะครับที่แสดงจุดชาร์จนะฮะการชาร์จของตัวแบตเตอรี่นะครับตอนที่เราเสียบปลั๊กจะมีสเกลขึ้นนะครับเหมือนที่เราชาร์จแบตมือถือตรงนั้นก็คือจะได้รู้เจ้าของดูภายนอกอ่ะเต็มยังเต็มยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ขึ้นเป็นสเกลถ้าเต็มแล้วก็จะขึ้นแบบ full นั่นเองนะครับ ด้านข้างครับก็จะเป็นการออกแบบ ลงตัวนะครับในเรื่องของการใช้เหลี่ยมมุมนะฮะแล้วก็สร้างพละกำลังในแง่ของตัวกล้ามเนื้อนะฮะของตัว body มีสเกิร์ตด้านล่างนะครับเป็นโครเมียมนะฮะดูแล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะล้ำยุคอยู่พอสมควรนะฮะลายแม็กนะครับล้อ 20 นิ้วนะครับลายแม็กลายนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ IONIQ นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ใหม่ ก็แล้วแต่ชอบนะฮะตรงนี้จะไปปรับเปลี่ยนใหม่ก็ไม่มีปัญหานะฮะแต่ที่สำคัญก็คือยางเนี่ย หลายท่านคงทราบแล้วว่ายางตรงนี้เนี่ยใช้เฉพาะกับรถ EV นะครับซึ่งก็อาจจะเส้นหนึ่งก็ราคาแพงนิดนึงกว่ายางธรรมดานะครับ เพราะว่ายางที่ผลิตขึ้นมาให้ใช้กับรถยนต์ EV เนี่ยต้องการสมรรถนะที่ เหนือกว่ายางธรรมดานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแรงบิดของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับที่จะออกตัวนะครับแล้วก็ทำให้ ยางเนี่ยไม่เสียดสีกับถนนมากนัก ถ้าเสียดสีมากๆก็อาจจะเกิดการสิ้นเปลืองนะฮะโดยเฉพาะกับกำลังไฟของตัวรถครับ ครับสำหรับตัวเปิดประตูนะครับก็ ล้ำอยู่นะฮะในสไตล์แบบนี้เลยนะรถไฟฟ้ายุคนี้หลายๆยี่ห้อก็ทำแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น BYD ก็ทำแบบนี้นะฮะก็ง้างขึ้นมาเปิดแบบง่ายดายนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะสำหรับการใช้งานนะครับมาดูด้านหลังกันครับตรงนี้เป็นตัวชาร์จนะฮะชาร์จไฟนะครับแล้วก็ที่รับกับด้านหน้าก็คือจะมีตัว แจ้งสัญญาณการชาร์จนะครับระยะการชาร์จว่าเต็มหรือไม่เต็มอยู่ด้านหลังด้วยนะครับพร้อมกับ สัญลักษณ์ IONIQ 5 นะครับพร้อมโลโก้นะฮะมาดูด้านหลังเนี่ยผมดูจริงๆแล้วเนี่ย แหมมันเหมือนคล้ายๆยานอวกาศยังไงก็ไม่รู้นะฮะเพราะว่ามีตัวโครเมียมสำหรับในเชิงสเกิร์ตด้านท้ายนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะมีเซ็นเซอร์ถอยกล้องรอบคันนะฮะที่ดูแล ในส่วนของการทำงานและความปลอดภัยของระบบ ของ Hyundai นะครับก็คือ Hyundai Sensing นั่นเองนะครับเขาเรียกอย่างนี้นะฮะพร้อมหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะการควบคุมหรืออะไรต่างๆแม้กระทั่งเตือนคนที่เป็นเบาหวานด้วยนะฮะสำหรับการขับรถเพราะอะไรครับ เตือนว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วจะเป็นลมอะไรเงี้ยสัญญาณเตือนครับบอกว่าเฮ้ยพัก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  นะฮะดื่มน้ำหวานอะไรแบบนี้สำหรับคนเป็นเบาหวานนะครับ สำหรับกระจกมองข้างนะครับก็มีไฟเลี้ยวให้นะครับพร้อมกล้องนะครับ360องศาด้านล่างนะครับซึ่งก็ จากหน้าจอด้านในนะครับส่งภาพออกไปก็ชัดเจนดีเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกับการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเดี๋ยวเราไป รีวิวกันสำหรับภายในกันครับ ครับก่อนเราจะมาดูถึงใน การออกแบบนะครับดีไซน์ภายในนะครับของ IONIQ 5 นะครับลองมาดูจุดเด่นกันก่อนนะครับสำหรับ IONIQ 5 เนี่ยออกแบบฮุนไดเขาภูมิใจมากทีเดียวนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการชาร์จเร็วนะฮะ ก็คือแบบ fast charge นะฮะข้างนอกหรือว่าระหว่างการเดินทางเนี่ยชาร์จไฟพิเศษ 350 กิโลวัตต์นะฮะ ชาร์จไฟ 10-80% เนี่ยสามารถที่จะใช้เวลาเพียง 18 นาทีนะครับปกติแล้วค่ายรถอื่นๆอย่างค่ายรถจีนอะไรต่างๆก็ 20 นาทีขึ้น 30 นาทีขึ้นหรือบางทีก็ 45 นาทีขึ้นกว่าจะได้ 80% ระหว่างการชาร์จ สำหรับการเดินทางนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับสำหรับจุดเด่นตรงนี้นะครับก็น่าสังเกตครับเพราะว่าจุดชาร์จเองเนี่ยโดยเฉพาะกับ Quick Charge เนี่ยมันจำเป็นจะต้องเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะล้ำนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าสามารถที่จะจ่ายกระแสไฟที่แรงถึง 350 กิโลวัตต์อาวเนี่ยเข้าสู่ตัวแบตเตอรี่ของตัว IONIQ 5 ซึ่งก็ยังถือว่าฮุนไดเองนะครับต้องกระจายหัวชาร์จเนี่ยแหละครับให้ได้หลายๆจุดทั่วประเทศนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์ฮุนไดในอนาคตต่อไปโดยเฉพาะกับ IONIQ 5 คันนี้ครับ สำหรับการดีไซน์ภายในนะครับสำหรับ IONIQ 5 ครับก็นี่ครับทรงพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ 2 ก้านนะครับ2ก้านที่ดูแล้วค่อนข้างจะโอเคทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยในทรงของ D shape นะครับเข้าออกสะดวกไม่ติดเข่านะครับ D shape สำหรับพวงมาลัยนะครับ multifunction ของ IONIQ 5 นะครับก็จะ มี อุปกรณ์นะครับที่ให้ได้ control อยู่พอสมควรทีเดียวอำนวยความสะดวกไม่ต้องไม่งงอ่ะไม่งงเหมือนรถจีนอ่ะเอาพูดกันตรงๆนะฮะเพราะรถจีนนี่จะต้องจากประเทศจีนนะครับจะค่อนข้างจะโอ้โหต้องเข้าไปในจอต้อง อันนี้ง่ายๆเลยฮะ control แบบง่ายๆเลยมีที่โหมดนะครับสามารถที่จะกดโหมดการขับขี่ได้นะฮะตรงนี้ครับสำหรับการได้โหมดนะครับได้โหมดนี่ก็จะมีอยู่3ระดับนะครับก็คือมี Eco นะครับ Normal แล้วก็การโหมดสปอร์ตนะครับก็คงทราบดีอยู่ Eco ก็ขับแบบประหยัด Normal ก็ขับแบบธรรมดาแล้วก็สปอร์ตก็ขับแบบเฟี้ยวฟ้าวใช้กำลังเร่งแซงหน่อยหรือว่า ต้องการความรวดเร็วในแง่ของการตอบสนองของตัวมอเตอร์ในการขับเคลื่อนครับต่อมาครับก็จะเป็นจอนะครับ 12.3 นิ้วนะฮะ2ช่วงด้วยกันนะครับก็คือเป็นแผ่นเดียวกันเลยนะครับยาวนะฮะตั้งแต่จอผู้ขับขี่นะครับไปจนถึงจอ command นะครับแล้วการ command ต่างๆหรือการควบคุมก็อย่างที่บอกครับง่ายครับง่ายมากนะฮะค่ายเกาหลีเขาเข้าใจครับสำหรับคนใช้นะฮะโดยเฉพาะกับทุกรุ่นทุกวัยเนี่ยสามารถเข้าง่ายไปที่ home นะครับแล้วก็สามารถที่จะดูแบตเตอรี่ชัดเจนนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 68% แล้วก็ทางด้านขวานะครับ ในจุดของคนขับก็มีบอกอยู่เหมือนกันนะฮะตอนขับขี่ว่าแบตเตอรี่อยู่เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลเมตรนะฮะสำหรับการชาร์จมาแล้วเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือเท่าไหร่ก็สะดวกสบายนะครับและที่มากไปกว่านั้นก็คือจะมี การเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็จะมีกล้องครับไม่ต้องไปดูกระจกละนะฮะว่ามีจุดอับจุดเอิบอะไรสายตาอะไรต่างๆนี่ให้ดูเลยครับนะฮะซ้ายขวามีกล้องด้านข้างให้นะครับ นะฮะซ้ายขวานะฮะสำหรับการเลี้ยวนะฮะก็ถือว่าโอเคทีเดียวและที่เด่นกว่านั้นก็คือมี ถ้าจะเลี้ยวนี่ดูความเร็วได้ด้วยนะฮะบนจอว่าตอนนี้เนี่ยเราเลี้ยวอยู่จะเลี้ยวเนี่ยความเร็วเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับปลอดภัยไหมรถด้านข้างซ้ายขวามีไหมนะฮะก็สามารถที่จะดูที่กล้องนี้ได้นะครับและที่สำคัญก็คือจุดอับนะฮะอย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือทางกระจกเนี่ยปกติแล้วจะมีสัญญาณไฟว่าจุดอับตรงนี้เนี่ยเรามองไม่เห็นจริงแต่มีรถอยู่ด้านหลังนะครับแต่ของทางฮุนไดครับจะมีสัญญาณครับก็คือตัวด้านท้ายตรงนี้ฮะนะฮะถึงเราจุดอับจริงๆแล้วยังมีรถอยู่นะฮะตอนนี้ห้ามเปลี่ยนเลนห้ามเปลี่ยนเลนจะมีสัญญาณตรงนี้เตือนนะฮะสำหรับในส่วนของทางด้านท้ายครับ สำหรับจอนะครับ 12.3 นิ้วบอกอะไรบ้างนะครับก็มีทั้งในส่วนของตัว EV นะครับพลังงานนะครับว่าตอนนี้เหลืออย่างไรวิ่งได้เท่าไหร่แล้วนะครับโดยเฉลี่ยวิ่งมาตรงนี้เนี่ยใช้ระยะปางไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็ แบตเตอรี่ใช้ไปเท่าไหร่ 68% นะครับระยะทางที่ เหลืออยู่นะครับตรงนี้ วิ่งได้เต็มที่น่าจะไม่เกินจากนี้นะฮะ212 กิโลเมตรนะครับก็บอกให้แบบชัดเจนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีในส่วนของการปรับนะครับบลูทูธโทรศัพท์นะครับ ปรับโทรศัพท์ voice memo นะครับก็คือสามารถบันทึกเสียง ผู้ใช้ได้นะครับสำหรับการสั่งงานนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายในเรื่องของตัวบังคับในส่วนของมีเดีย วิทยุนะครับแล้วก็การใช้ ลิงก์กับ iPhone นะครับแล้วก็ Android นะครับซึ่งเป็นระบบไร้สายนะครับบลูทูธ ก็สามารถที่จะใช้ได้ ลำโพงที่ให้มาครับเป็นลำโพงโบสเครื่องเสียงเท่าที่ขับมาถึงอยุธยาได้ออก ซุ้มเสียงโอเคประทับใจและที่สำคัญก็คือมีซับวูฟเฟอร์ด้วย สำหรับเบาะนั่งครับคุณผู้ชมครับก็ประทับใจอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับความละเอียดของการดีไซน์ของทางฮุนไดเขาสำหรับตัว IONIQ 5 คันนี้นะครับ เป็นการออกแบบนะครับก็คือตัว Zero Gravity Seat นะครับ Zero Gravity Seat คืออะไรครับ ความหมายก็คือความกลมกลืนของตัวสรีระของคนนะครับการนั่งเข้าไปเนี่ยเบาะเนี่ยจะโอบกระชับนะฮะแล้วตัวสัมผัสของตัวเบาะนะฮะถือว่าไม่นิ่มแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนั่งไกลๆนี่สบายครับไม่เมื่อยด้วยแล้วก็มีระบายอากาศในตัวผมคิดว่าโอเคนะสำหรับเบาะนั่งทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะฮะคู่หน้าของทางฮุนไดและที่สำคัญก็คือสามารถที่จะปรับนะครับคอนโซลกลางขยับไปขยับมาได้เพื่อความสบายของทั้งด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านหน้าอาจจะมีคุณลูกมายืนเล่นหรือนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ฮะกับคุณแม่แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะต้องการพื้นที่ก็สามารถที่จะเพิ่มพื้นที่ได้นะฮะซึ่งก็จะแตกต่างกับรถยนต์โดยทั่วไปโดยรถยนต์ ICE เนี่ยนะครับถ้าเป็นระบบขับเคลื่อน ล้อหลังเนี่ยเขาก็จะมีตัว ตัวเผาแล้วฮะ เมื่อก่อนนี้ต้องแบบยกขายกแข้งกันพอสมควรทีเดียวแต่ตรงนี้ครับพื้นหลังนี่เรียบนะครับนั่งง่ายสบายลูกหลานนั่งสบาย เหมือนกับรถ PPV เลยนะฮะทั้งที่ก็เป็นรถ SUV ครับคุณผู้ชมครับ มาสรุปกันนะครับสำหรับ IONIQ 5 นะครับเท่าที่ได้ทดสอบมานะครับจากทีมงานคู่แข่งมอเตอริ่งนะครับเด่นคืออะไรครับหนึ่งก่อนเลยในเรื่องของการควบคุมนะครับโดยเฉพาะกับฐานล้อนะฮะหรือว่า wheelbase นะครับประมาณสัก 3 เมตรเนี่ยผมถือว่าเหมาะสมมากทีเดียวสำหรับการใช้งานนะครับรถระดับนี้ถึงก็ถือว่าเป็น SUV ยกสูงนะครับแล้วก็ความเตี้ยความอะไรเนี่ยพอๆกันกับกระบะ ตัวเตี้ย นะครับแล้วความสั้นความยาวเนี่ยผมว่าเหมาะมากครับทั้งในเมืองแล้วก็นอกเมืองนะครับ ส่วนการขับขี่นะครับผมลองมาหมดครับ3โหมด ระหว่างการเดินทางมา 200 กิโลเมตรนะครับ ในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น Eco นะฮะระบบ Normal แล้วก็ระบบ Sport ชอบมากครับ ฮุนไดละเอียดอีกแล้วครับละเอียดยังไงฮะก็คือตัว One Pedal นะครับก็คือตัวคันเร่งนะครับปกติแล้วเนี่ยรถ จากประเทศจีนรถเลยทั่วไปนะครับสำหรับรถ EV เนี่ยพอเหยียบแล้วเนี่ยแหมเขาเรียกว่า torque มาทันทีแต่ฮุนไดครับสามารถที่จะปรับนะครับหน่วงนะฮะตามความต้องการของผู้ขับขี่ได้ก็คือถ้าคุณขับรถ ICE หรือว่ารถสันดาปมานะครับก็จะทราบดีว่า feeling มันเป็นยังไง และถ้ามาขับ IONIQ 5 feeling อย่างนั้นเลยครับไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย นะฮะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจากคนที่เคยใช้รถสันดาปแล้วกลับมาใช้รถ EV เนี่ยต้องปรับตัวอยู่พอสมควรนะครับสำหรับการทำงานของตัวคันเร่งเนี่ยนะครับคือเร่งแล้วแบบมือพืบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะแบบปวดหัว แต่คันนี้ครับ IONIQ เขา ฮุนไดละเอียดมาก ตอบสนองความต้องการแล้ว คือไม่ต้องปรับตัวอะไรมากมายควบคุมง่ายนะครับพวงมาลัยแม้ว่าจะหน่วงๆไปนิดนึงแต่ว่าแม่นยำพอสมควรครับคุณผู้ชมครับ สำหรับระบบช่วงล่างนะครับถือว่าผ่านครับความนุ่มนวลอะไรต่างๆนะครับทุก ย่านของถนนไม่ว่าจะเป็นครุขระนะครับ ถนนลูกรังอะไรต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่า โอเคนุ่มนวล ลูกหลานลูกเด็กเล็กแดงนะครับโดยเฉพาะกับผู้ขับขี่ขับง่ายครับสบายๆสาวๆเนี่ยชอบแน่นอนถ้ามาลองขับ IONIQ 5 คันนี้นะฮะโดยเฉพาะกับระบบช่วงล่างครับ ครับคุณผู้ชมครับผมถือว่า ผู้ที่จะเลือกใช้รถ EV เนี่ยผมว่าชั่วโมงนี้ว้าวุ่นแล้วแหละฮะเพราะว่าอะไรฮะ IONIQ 5 เข้ามาทำตลาดในบ้านเราแล้วโดยเฉพาะกับความเชื่อถือในแบรนด์ของฮุนไดก็มีอยู่ในระดับหนึ่งสำหรับคนไทยนะครับและผมเชื่อว่าราคานะครับระดับนี้1,600,000 1,700,000 จนถึง2 ล้านต้นๆสำหรับรุ่นท็อปนะครับก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะทำให้จิตใจว้าวุ่นได้ที่สำคัญครับ อย่าเพิ่งเชื่อผม ลองขับกันดูนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมหรือว่าทุกๆคนจะไปดูรถรุ่นอะไรมา ลองไปขับกันดูก่อน แล้วลองเปรียบเทียบกันดู และถ้ามีปัญหาหรือว่าอยากจะปรึกษาทางรายการเราก็ยินดีนะครับ ในใต้คลิปนี้ก็จะมีรายละเอียดการติดต่อหรือว่าจะสอบถามเข้ามากันก็ได้สำหรับในคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็ Subscribe ครับสำหรับช่องคู่แข่งทีวี จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานมากทีเดียว วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ